Mom.
Mom.
My mom's from Brazil.
My mom from Brazil อันนี้ก็คือแม่ของฉันอยู่ที่ประเทศบราซิลนะคะอ่าคำว่า mom นะคะ ตัวนี้จะออกเสียง อืมอ๋ออืม mom หรืออีกคำหนึ่งนะคะ ก็คือ อืม อ่ะ อืม mum อ่านว่า mum นะคะ
My mom's from Brazil.
อ่า mom ก็คือ family member member ก็คือสมาชิกนะคะ เป็นสมาชิกในครอบครัวใช่ไหมคะ อ่า ก็คือใช่นะคะ อ่ะ อันนี้นะคะ ความแตกต่างระหว่างการใช้ mom กับ mum อ่ะ ดูนะ ยู เค เนี่ยเขาจะเรียก mom ว่า mum นะคะ จะต่างกันนิดหนึ่ง
Dad.
Dad อันนี้ก็จะเป็นคำเรียกไม่เป็นทางการนะคะ เราจะเรียกว่า dad
My dad speaks Turkish and English. My dad speaks Turkish and English. Sister.
อ่า sister
My sister studies Russian.
เวลาสะกดนะคะก็คือ s e s t e sister
My sister studies Russian.
อ่า studies Russian
Brother.
อ่า brother ตัวนี้ก็จะสะกดว่า br a z e brother
My brother lives in Mexico.
My sister is a doctor.
อ่าฟังเสียงสิคะ อันนี้
My sister is a doctor.
ได้ยินคำว่าอะไรนะคะ My sister is a doctor อ่า น้องสาวของฉันเป็นคุณหมอ
My brother works in New York.
My brother works in New York อ่า น้องชายของฉัน หรือว่าเป็นพี่ชายนะคะ ทำงานอยู่ที่นิวยอร์ก อ่า ก็คือ brother ใช้กับเพศชาย sister ใช้กับเพศหญิงนะคะ อ่า มาดูความหมายกันอีกทีหนึ่งนะคะ อ่า ลองทำดูค่ะ Dad brother อ่า อันนี้เป็นเพศไหนคะ คำว่าเพศชาย อ่า เพศชายคือ male อืม a u male เพศหญิงคือ female female f e m a n female อ่า ลองดูค่ะ dad brother ก็คือเพศชาย ดังนั้นก็คือเป็น male อ่า mom mom หรือว่า mum นะคะ mum นี่คือของ British นะคะ เขาเรียกแม่ว่า mum นะคะ อ่า sister ก็คือผู้หญิงใช่ไหมคะ อ่า male โอเค สำหรับการแสดงความเป็นเจ้าของ verb to have กับ has นะคะ เป็นการแสดงความเป็นเจ้าของฉันมี อ่านะอันนี้ใช้ในการพูดเกี่ยวกับครอบครัว มาดูวิธีการใช้กันค่ะ
Do you have any brothers or sisters?
Do you have any brother or sister? คุณมีอ่าพี่ชาย น้องชาย หรือว่าพี่สาวหรือน้องสาวไหมนะคะ Do you have any brother or sister?
Do you have any brothers or sisters?
And this question about family. คำถามนี้เป็นการถามเกี่ยวกับครอบครัวใช่หรือเปล่านะคะอ่าถูกต้องนะคะ ก็คือ brother and sister ก็คือ family นะคะ member
Do you have any brothers or sisters?
ฟังทันไหมคะ
Do you have any brothers or sisters?
อ่า Do you have อันนี้
I have two brothers.
I have two brother. I จะใช้กับคำว่า have. I have two brothers. มีน้องชายหรือพี่ชายสองคนนั่นเอง
He has one sister.
He has one sister. เขามีน้องสาวหนึ่งคนหรือว่าพี่สาวนะคะ มาดูวิธีการใช้นะคะอ่า verb to have อ่าการใช้คำว่า have have กับ has ที่แปลว่ามีนะคะ เวลาเราใช้เพื่อบอกสมาชิกในครอบครัวว่าเรามีใครนะคะ ถ้าเป็นประธานอ่า person ก็คือประธานเป็นคน I you we they I I ก็คือฉัน you ก็คือคุณ we we ก็คือเรานะคะ พวกเรารวมทั้งตัวเรา แล้วก็ they they ก็คือเขา เขาพวกเขานะคะ พวกมันอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือมีหลายคนอ่ามีหลายคนจะใช้คำว่า have have คนเป็นกลุ่มคนที่เราเรียก we ก็มีหลายคน they ก็มีหลายคน you ก็เป็นคนเดียวหรือหลายคนก็ได้เหมือนกับ I I คือคนเดียวนะคะ I ก็คือตัวเราคนเดียว อันนี้คือ I you we they ใช้ verb have อ่าถ้าเป็น he she it อ่า he she it ที่เราเรียนไปคลิปเมื่อกี้นะคะอ่าถ้าเป็น verb to be ใช้ is เนาะถ้าเป็นแค่คนเดียว ถ้าเป็น he is she is it is นะคะ เป็นสิ่งเดียว เราก็ใช้ is อ่าทีนี้มันเป็นคนเดียว verb ที่ใช้ have กับ has ก็ใช้เป็น has อ่า has แทนจำตารางนี้ไว้เลยนะคะอ่าจดเข้าใจตารางนี้ไว้เลยนะคะว่า I you we they have อ่าถ้าเป็นสมาชิกในครอบครัวที่เป็น you เป็น we เป็น they ใช้ have อ่าที่เป็นการบอกว่าพวกเรามี พวกเขามีอ่าคุณมีนะคะใช้ have ถ้าเขาผู้หญิง เขาผู้ชายหรือว่ามันนะคะมีใช้ has นะคะ
She has one sister.
อ่า ฟังเสียงดูค่ะ
She has one sister.
She has one sister ใช้คำว่าอะไรคะ She เป็นเขาหรือเธอที่เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ เราก็จะใช้อะไร has นั่นเอง ฟังเสียงเมื่อกี้นะคะ
I have one sister and one brother. I have one sister and one brother.
อ่า ใช้ have หรือใช้ has คะ I นะคะ I จะอยู่ในพวกของ you we they ที่ใช้คำว่า have นั่นเอง I have I have one sister and one brother อ่ะ มาสรุปกัน he อะไรดี he has หรือว่า have อ่ะ he เป็นผู้ชายคนเดียว ใช่ไหมคะ เป็นคนเดียว เอกพจน์นะคะ เราก็จะใช้ has I เป็นคนเดียวเหมือนกัน แต่เป็นคำที่มันต้องใช้กับ have เสมอ อ่า He has two brothers. I have three sisters. ถ้า I จะต้องใช้ have นะคะ
I am an only child.
I am an only child. I กับ am เนี่ยจะคู่กันเสมอเลยอ่า I am an only child. ฉันเป็นลูกคนเดียวนะคะ ถ้าคุณไม่มีพี่ชายน้องชาย พี่สาวน้องสาวนะคะอ่าคุณก็สามารถใช้คำว่า only child only child ก็คือไม่มีเอ่อเป็นลูกคนเดียว สามารถใช้ได้ทั้งเพศหญิงแล้วก็เพศชายนะคะ
I am an only child.
I am an only child. She doesn't have any brother or sister. ก็คือไม่มีพี่สาวน้องสาวน้องชาย พี่ชายไม่มีนะคะ ก็ถูกนะคะ Doesn't have แปลว่าไม่มีนะคะ เวลาเขาใส่ verb to do เข้ามาเออเป็นปฏิเสธเนาะเพื่อปฏิเสธนะคะ ก็ใช้ถ้าเป็น he she it จะใช้คำว่า does ถ้าเป็น I you we they ใช้คำว่า do ก็เป็น don't don't อ่า
Samira, do you have any brothers or sisters?
Yes, I have one brother and one sister.
อ่า Samira มีใครบ้าง มีพี่น้องไหมคะ มีน้องเมื่อกี้เขาพูดว่าอะไร I have one brother and one sister.
ทีนี้เราลองมาฟังบทสนทนากันนะคะ
Do you have any brothers or sisters? Do you have any brothers or sisters?
อ่า เขาถามว่าอะไรคะ Do อะไรคะ Do you have any brother or sister?
Yes, I have two brothers and one sister. And you?
Yes อ่า แล้วเขาก็แทนตัวเองว่าฉันมี ก็เป็น I have. Yes, I have two brother and one sister. And you? And you ก็คือ แล้วคุณล่ะ
I'm an only child, but my mum has four brothers and one sister. I'm an only child, but my mum has four brothers and one sister.
Am an only สังเกตนะ only อ่า ตัวนี้ใช้ an only ไม่ใช่ a only นะ I'm only child but my mom has four brother and one sister อ่า เขาก็บอกว่าเขาเป็นลูกคนเดียว แต่แม่ของฉันเนี่ยมีพี่ชายทั้งสี่คนเนี่ย แล้วก็มีน้องสาวหนึ่งคน หรือว่าพี่สาวหนึ่งคนด้วยนะคะ อ่า อันนี้คือเขาไม่ได้บอกว่าเป็น younger หรือ older ก็คือก็จะเป็นพี่ชายน้องสาว พี่ชายน้องชาย พี่สาวน้องสาวก็ได้นะคะ
Wow, she has a big family.
Wow ฟังเหลือประโยคสุดท้าย Wow, she has a big family. Wow, she has a big family. เห็นไหมคะ has she ใช้กับคำว่า has he ใช้กับคำว่า has it ใช้กับคำว่า has นะคะ ส่วน I you we they have อ่า ใช้กับคำว่า have นะคะ แปลว่ามี เป็นการบอกว่าเรามีใครบ้างนะคะ ในครอบครัวเรา